The Destination.
โอทะเลแสนงาม ฟ้าสีครามสดใส อ้าว สวัสดีค่ะ มาพบกับอีฟณชารีกุลจิราธิรวัฒน์สาวหน้ามนคนมีสไตล์ กับรายการ The Destination ประทับใจที่ปลายทางนั่นเองนะคะ เป็นประจำเลยค่ะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปพบจุดประทับใจทั่วเมืองไทยของคนดังจากหลากหลายวงการนั่นเองค่ะ และในวันนี้นะคะนี่เลย โอ้โห อยู่ท่ามกลางทะเลที่สวยงามขนาดนี้นะคะ อีฟก็ยืนอยู่จุดที่อุทยานแห่งชาตินะคะ หาดนพรัตน์ธารานั่นเอง ที่นี่นะคะ ชาวบ้านเขาเรียกกันว่าหาดคลองแห้งค่ะ อันนั้นแน่อยากจะรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมเขาถึงเรียกว่าหาดคลองแห้งนะคะ เพราะว่าเวลาที่น้ำลงค่ะ ทะเลที่นี่ก็จะเหือดแห้งหายไปเลยค่ะคุณผู้ชม วันนี้รายการ The Destination ก็ไม่ธรรมดาอีกแล้วค่ะ เพราะว่าเรามี Guest Destination นะคะ ท่านเป็นถึงผู้อำนวยการใหญ่นะคะ บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนค่ะ ดร.ปิยสวัสดิ์อมระนันท์นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะท่านจะเป็นไกด์นำเที่ยวพาอีไปเที่ยวที่ไหนนั้น คุณผู้ชมต้องคอยติดตามกันค่ะ คุณผู้ชมคะความสวยงามนะคะของหาดนพรัตน์ธารานะคะ หรือว่าที่ชาวบ้านเรียกกันว่าหาดคลองแห้งนะคะ ตรงนี้เลยค่ะโอ้โหเม็ดทรายนะคะ ละเอียดมากๆเป็นหาดทรายสีขาวนะคะ นี่ทรายละเอียดมากๆ พร้อมทั้งนะคะ บนหาดเนี่ยก็จะมีเปลือกหอยเนี่ยเต็มไปหมดเลย นี่แหละคือความสวยงามของเขา
หาดนพรัตน์ธารา หรือที่ชาวบ้านนิยมเรียกว่า หาดคลองแห้ง เป็นชายหาดยาวกว่า 3 กิโลเมตร หาดนี้เป็นทรายเม็ดละเอียดปนกับเปลือกหอยเล็กๆ ริมหาดยังมีทิวสนเรียงรายให้ร่มเงา จึงเป็นสถานที่ที่ชาวเมืองกระบี่นิยมมาพักผ่อนโดยเฉพาะในช่วงวันหยุดสุดสัปดาห์
จังหวัดกระบี่นะคะ เป็นเมืองที่ได้รับความนิยมทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติค่ะ ด้วยภูมิทัศน์ที่สวยสดงดงามนะคะ ทั้งทะเลสีฟ้าครามสดใสค่ะ แล้วก็รวมไปถึงนะคะภูเขาค่ะที่มีรูปทรงแปลกตา เป็นมนต์เสน่ห์ที่ดึงดูดให้ผู้คนนะคะ มาเก็บเกี่ยวความประทับใจกันตลอดทั้งปีเลยค่ะ เหมือนดังที่เขาว่ากระบี่เมืองน่าอยู่ผู้คนน่ารักนะคะ อีฟมาสัมผัสแล้วเชื่อว่าเป็นอย่างนั้นจริง ๆ เลยค่ะ เทศกาลหนึ่งนะคะที่เป็นเทศกาลที่ได้รับความนิยมค่ะนั่นก็คือเทศกาลกระบี่เบิกฟ้าอันดามันนะคะส่วนราชการจังหวัดกระบี่ค่ะร่วมด้วยกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะคะจัดขึ้นเพื่อประชาสัมพันธ์ค่ะให้ผู้คนได้รู้จักจังหวัดกระบี่มากยิ่งขึ้นค่ะซึ่งภายในงานนะคะก็จะมีการแสดงศิลปวัฒนธรรมของจังหวัดกระบี่ค่ะไม่ว่าจะเป็นรองเงงนะคะริเกป่าค่ะซึ่งภายในงานก็มีร้านค้านะคะจัดจำหน่ายสินค้าเยอะแยะมากมายเลยโดยงานนี้นะคะจะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะคุณผู้ชมนะคะถ้ามีเวลาว่างก็ลองหาเวลานะคะมาเที่ยวจังหวัดกระบี่ดูค่ะในช่วงเดือนพฤศจิกายนนั่นเองค่ะ
พร้อมแล้วก็ออกเดินทางมุ่งสู่ทะเลกระบี่นั่งเรือฝ่าท้องทะเลอันดามันชมความงามของหมู่เกาะต่างๆระหว่างทาง ไม่นานก็ถึงแล้วล่ะค่ะจุดแรกของเรานั่นก็คืออ่าวนุ้ยที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี่ล่ะค่ะจะสวยงามขนาดไหนตามน้องอีฟไปกันเลย ดร.ปิยสวัสดิ์ อมรนันท์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทการบินไทยจำกัดมหาชนนักบริหารมือฉกาจแม้งานจะรัดตัวแต่ก็ยังบริหารเวลาสำหรับการท่องเที่ยวเสมอค่ะ
และสำหรับตอนนี้นะคะอีฟก็อยู่กับท่านดร.ปิยสวัสดิ์นะคะที่อ่าวนุ้ยนั่นเองค่ะสวัสดีค่ะนี่ถ้าพูดถึงนะคะอ่าวนุ้ยค่ะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนะคะที่มีทั้งนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติชื่นชอบการมาดำน้ำกันแต่ว่าถ้าพูดถึงดร.ปิยสวัสดิ์ค่ะทำไมถึงชื่นชอบแล้วก็ประทับใจที่จังหวัดกระบี่คะ
สวัสดีครับ กระบี่เป็นจังหวัดที่สวยนะครับ แล้วก็ มาพักผ่อนได้เงียบไม่มีคนพลุกพล่านเหมือนอย่างภูเก็ต นะครับ และโรงแรมที่พักอยู่เนี่ยก็มีโรงแรมดีๆหลายแห่ง มาพักแล้วก็มาพักได้จริงๆ ถ้าเผื่อต้องการทำกิจกรรมก็อาจจะนั่งเรือออกไปตามเกาะต่างๆ เช่นเกาะพีพีไป ดำน้ำหรืออาจจะเป็น snorkeling ก็ได้นะครับ
ค่ะท่านทำงานหนักแล้วก็เป็นประจำทุกวันเลยหาช่วงเวลาช่วงไหนบ้างคะที่มาท่องเที่ยวอะค่ะ
ก็ช่วงวันหยุดยาวๆนะปกติผมจะมา ช่วงสงกรานต์มา แล้วก็พักผ่อนได้หลายวัน แล้วก็ได้พักผ่อนกันจริงๆนะครับเพียงแต่ว่า บาง ช่วงอาจจะไม่มีเวลามา
ค่ะกิจกรรมที่มาทำที่เนี่ยค่ะส่วนมากท่านมาทำอะไรที่จังหวัดกระบี่บ้างคะ
แทบจะไม่ได้ทำอะไรเลยนะมาถึงก็มา พักผ่อนมานั่งมานอนแล้วก็
ค่ะ
snorkeling แล้วก็ดำน้ำนะครับทะเลทางด้านอันดามันนี่เป็นทะเลที่สวยนะครับมี ปะการังที่จริงสมัยก่อนในปะการังสวยมากมีปลาเยอะน้ำก็ใสมากนะครับเพราะฉะนั้นผมชอบมาทางด้านนี้เนี่ยมากกว่าไปทางอ่าวไทย ก็มีหลาย ๆ จุดที่ปะการังยังใช้ได้มีปลา อย่างเช่นที่อ่าวนุ้ยวันนี้เนี่ยก็คิดว่าน่าจะมีปลา ไม้จิ้มฟัน ที่เราไป ทางอ่าวมาหยาต่อไปเนี่ยก็อาจจะมีปลาฉลามนะครับ
ค่ะ ค่ะ แหมพูดถึงนะคะว่าวันนี้ค่ะความพิเศษของเรานะคะมีไกด์กิตติมศักดิ์นำเที่ยวแบบนี้นะคะรายการ The Destination บอกได้เลยว่าวันนี้ทริปพิเศษค่ะที่ดร.ปิยสวัสดิ์นะคะจัดให้กับคุณผู้ชมอย่างแน่นอนจะเป็นยังไงนะคะต้องคอยไปติดตามกับอีฟแล้วก็ดร.ปิยสวัสดิ์ค่ะ
อ่าวนุ้ยเป็นหาดขนาดไม่ใหญ่นัก บรรยากาศเงียบสงบ ผู้คนไม่พลุกพล่าน เหมาะแก่การพักผ่อนจริงๆค่ะ ตรงจุดดำน้ำที่อ่าวนุ้ย เราก็จะได้พบเห็นปะการังและปลาสวยงามมากมายหลายชนิด
ตอนนี้นะคะอีฟกับท่านดร.ปิยสวัสดิ์ค่ะเรากำลังจะขึ้นเรือใหญ่นะคะเพื่อเตรียมไปที่จุดดำน้ำกันแล้ว อยากจะเห็นแล้วว่าปลาสวยงามแค่ไหน ถ้าพูดถึงการดำน้ำค่ะท่านมีการเตรียมตัวยังไงที่จะไปลงดำน้ำอะคะ
การดำน้ำเนี่ยก็ต้องไปเรียนก่อน ไม่ใช่ว่าอยู่ดีๆไปลงได้ก็ไปเรียนก่อนแล้วก็สอบผ่านเรียบร้อยแล้วก็ถึงจะมาลงได้แล้วก็ลงไปก็ต้องดูอุปกรณ์ให้เรียบร้อย
ค่ะ ค่ะ
ลงไปเป็นคู่นะครับอย่าลงไปคนเดียวคนเดียวอันตรายเกิดอะไรขึ้นมาไม่มีใครช่วยเรา
ค่ะ ค่ะ อ๋อ คุณผู้ชมคะการดำน้ำเนี่ยยังไงก็ต้องมีการเตรียมพร้อมนะคะและที่สำคัญค่ะต้องเรียนดำน้ำให้ดีก่อนนะคะยังไงนะคะเดี๋ยวจะฝากให้ท่านนะคะรวมถึงค่ะให้รายการ The Destination พาคุณผู้ชมค่ะไปชมความงามใต้ท้องทะเลกันเดี๋ยวจะได้รู้ว่าสวยงามแค่ไหน
จุด ดำน้ำที่อ่าวนุ้ย
Even after
เราก็จะได้พบเห็นปะการังและปลาสวยงามมากมายหลายชนิด
murdering, even after all
แต่ที่ถือเป็นไฮไลท์ก็คือ เจ้าปลาไม้จิ้มฟันจระเข้ปีศาจตัวนี้ล่ะค่ะ
suffering. You know I love you so. You know I love you so and so.
อ้าวกลับมาแล้วนะคะ จากจุดดำน้ำจุดแรกของเราค่ะ กับที่อ่าวนุ้ยนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะที่ลงไปดำน้ำจุดแรก
ก็ปะการังไม่ค่อยมีนะครับ มีซีแฟนกระปังหา
ค่ะ
มีปลาบ้างไม่มากเท่าไหร่
ค่ะ
มี มาน้ำ
ค่ะ
ปลาไม้จิ้มฟันและมีพวกทาก
คุณผู้ชมคงจะเห็นความสวยงามตามท้องทะเลไปแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้ค่ะโอ้โหท่าทางจะเหน็ดเหนื่อยจากการดำน้ำแล้ว เรามีอาหารนะคะ เตรียมปิกนิกไว้ให้รออยู่แล้ว ตอนนี้เดี๋ยวเราไปหาอะไรรองท้องก่อนดีกว่าค่ะ ก่อนที่จะไปพบกับจุดดำน้ำจุดที่ 2 กันกับอ่าวมายานั่นเอง ไปกินกันดีกว่า นี่ค่ะ มื้อกลางวันของเรานะคะ นี่มาถึงที่นี่แล้วนะคะ ไม่ทานไม่ได้เลยคั่วกลิ้งไก่โอ้โหน่ากินมาก ท่านชอบทานอะไรคะโดยปกติแล้ว
ก็ทานได้ทุกอย่างเลย ก็เดี๋ยวลองดู คั่วกลิ้งอาจจะเผ็ดไปหน่อยแต่ผมชอบไอ้ใบนี้ผมก็เลยต้องกินคั่วกลิ้ง
และนี่ค่ะ อาหารประจำที่นี่เลยนะคะข้าวเหนียวไก่ทอดนั่นเอง
หลังจากดำน้ำชมความงามใต้ทะเลจุดแรก ก็มาพักเติมพลังด้วยบรรยากาศแบบปิกนิกท่ามกลางทะเล อากาศแสนสดชื่น ดูสิคะ น้องอีฟกับดร.ปิยสวัสดิ์ถ้าจะชอบอาหารมื้อนี้มากๆเลยล่ะค่ะ
กระบี่ก็คงจะมีสิ่งหนึ่งที่น่าจะ พูดได้เต็มปากว่าเราดูแล ทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมได้ดีนะครับ ยกตัวอย่างเนี่ยบริเวณชายหาดทั้งหมดเนี่ยนะครับ จะไม่มีร่มหรือเก้าอี้ผ้าใบ อันนี้คงเห็นภาพนะครับว่าถ้าเผื่อมีเก้าอี้ผ้าใบหรือมีร่มเนี่ยก็จะเห็นว่าคนเนี่ยก็จะไปใช้สิทธิ์ในที่สาธารณะคนอื่นก็ไม่มีโอกาส เพราะงั้นถ้าเผื่อใครเป็นที่ว่างตรงไหนเนี่ยใครอยากจะนั่งจะนอน พอลุกไปแล้วคนอื่นก็มีโอกาสใช้ต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็จะเห็นว่ากระบี่เนี่ยเราพยายามรักษา สิทธิเพื่อให้นักท่องเที่ยวได้มีโอกาสได้ใช้ประโยชน์ร่วมกันนะครับ เพราะงั้นคนที่หวังว่าจะมาเล่นกีฬาทางน้ำเช่นเรือลากล่มลากกล้วยลากสกีอะไรเนี่ยนะ ก็จะไม่มีนะครับ แต่ถ้าเผื่ออยากจะสัมผัสกับธรรมชาติแบบ 100% เนี่ยผมยืนยันว่าท่านจะได้เสพสุขตรงนี้เต็มที่
กิจกรรมดำน้ำก็เป็นที่แพร่หลายนะครับ คนไทยเดี๋ยวนี้ก็นิยมมาเที่ยวกันมาก แต่ว่าอยากฝากน้องๆนะครับ เพื่อนๆ เวลามาดำน้ำเนี่ยนะครับ เวลาที่เราเจอถุงพลาสติก หรือว่าเวลาเรามาเที่ยวเนี่ยพยายาม ลดการใช้ถุงพลาสติกนะครับ แล้วก็ถุงพลาสติกเนี่ย มันจะมีผลมากเลย เนื่องจากพอมันลงไปในทะเลปุ๊บมันจะไม่จมแล้วก็ไม่ลอย มันจะแขวนอยู่กลางๆน้ำนะครับ เป็นภัยต่อพวกเต่า เต่ามันนึกว่าปะการังฟองน้ำกินเข้าไปเต่าก็ตาย และฉลามวาฬเดี๋ยวนี้ฉลามวาฬเข้ามาเยอะนะครับ ในอ่าวนางในกระบี่เนี่ยผมจะพบทุกสัปดาห์เลยนะครับ ฉลามวาฬนึกว่าเป็นแพลงก์ตอน วอบเข้าไปเรียบร้อยไม่ช้าฉลามวาฬก็ ลอยขึ้นอืดใช้เกยฝั่ง เพราะฉะนั้น ลดการใช้ถุงพลาสติกเวลามาดำน้ำเจอถุงพลาสติกแขวนลอยอยู่ในน้ำช่วยเก็บนะครับ
หลังจากที่อิ่มท้องกันแล้วก็พร้อมออกลุยกันต่อ แต่เอ๊ดูดร.ปิยสวัสดิ์จะยังติดใจทะเลสวยๆที่อ่าวนุ้ยอยู่นะคะเนี่ย
The destination.